สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาเรียนนะคะ ก็ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่ากว่าจะเป็นคลิป YouTube หนึ่งคลิปเนี่ย ต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ดังนั้นวันนี้เขาจะพาทุกคนไปดูว่า กว่าจะเป็นคลิป YouTube หนึ่งคลิปเนี่ย ต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราต้องวางแผนก่อนว่าเราจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไร จะได้วางแผนในขั้นตอนต่อๆไปถูก อย่างสมมุติถ้าเราจะทำไฮไลท์เงี้ยมันก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าเราไม่ต้องไปอัดคลิปใหม่ แค่ไปโหลด stream เก่าๆมาแล้วก็เอามาตัดต่อเฉพาะในส่วนที่เราต้องการ ถ้าคิดคอนเทนต์ออกแล้วก็อย่าลืมจดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ลืมทำ เพราะอย่างเขาเนี่ยก็มีหลายคลิปที่อยากทำแต่สุดท้ายก็ไม่ได้จด แล้วสุดท้ายก็ลืมค่ะ ต่อไปคือการเขียน storyboard บางคนอาจจะมองว่าขั้นตอนนี้มันไม่ใช่ขั้นตอนที่สำคัญ อาจจะตัดออกไปก็ได้ แต่สำหรับเขาแล้วเนี่ยขั้นตอนเนี้ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยนะ เพราะมันทำให้เราเห็นว่า ภาพรวมของวิดีโอเนี่ยจะออกมาเป็นประมาณไหน เราควรจะพูดประมาณไหน เราต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง ต้องตัดต่อประมาณไหนอะไรแบบอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ขั้นตอนการอัดคลิปและตัดต่อคลิปเนี่ยง่ายขึ้น พอเราได้เห็นภาพรวมแล้วว่าคลิปเนี่ยมันจะเป็นในประมาณไหน ส่วนวิธีการทำเนี่ยก็แล้วแต่เราสะดวกเลยว่าจะทำแบบไหน เราจะทำเป็นแบบวาดละเอียดๆเลยก็ได้ จะทำเป็นก้างปลาอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่แนะนำว่าให้ทำเป็นก้างปลาจะดีกว่า เพราะมันประหยัดเวลากว่า จะเขียนในไหนก็ได้ อย่างเขาเนี่ยเขียนใน iPad ในโปรแกรม GoodNotes ที่เป็นโปรแกรมจดงานนั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็ตามชื่อเลยให้เราอัดคลิปตาม storyboard ที่เราเขียนไว้ ถ้าเป็นคลิปจริงๆจะใช้กล้องโทรศัพท์อัดก็ได้ หรือว่าใครมีงบก็ใช้กล้องดีๆไปเลยก็ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นคลิปเล่นเกม คลิปอัดหน้าจออะไรพวกนี้ก็แนะนำเป็นโปรแกรม โอ บี เอส Studio ค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของการตัดต่อ ก็คือการเอาคลิปทั้งหมดที่เราอัดไว้แล้วเนี่ยมายำรวมกัน อาจจะมีการใส่ข้อความ ใส่เสียง ใส่เอฟเฟกต์ ใส่อะไรต่างๆ ทำให้คลิปของเราน่าสนใจมากขึ้นค่ะ โปรแกรมตัดต่อเนี่ยก็มีให้เลือกหลายโปรแกรมเลย ทั้งในโทรศัพท์ ใน iPad ในคอม อย่างที่เขาใช้เนี่ยเป็นโปรแกรม CapCut ค่ะ มีทั้งในคอมและในโทรศัพท์ ก็ที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่าย และที่สำคัญคือเป็นโปรแกรมฟรีด้วยค่ะ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่เราถนัดเลยนะคะว่าจะใช้โปรแกรมไหน ก็มีทั้งพวกโปรแกรม Premiere Pro โปรแกรม Vegas Pro หรือในโทรศัพท์เนี่ยอาจจะเป็นโปรแกรม KineMaster หรือ Power Director อะไรพวกนี้ค่ะอ่ะจริงๆเขาก็ตัดต่อไม่เก่งค่ะ แต่ว่าฝึกมาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนเดบิวต์ก็ใครอยากให้เขาสอนตัดต่อ basic เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ส่วนของวิดีโอเสร็จแล้ว แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ต่อไปคือการทำปกคลิป แน่นอนว่าเวลาเราเลือกดูวิดีโอใน YouTube เนี่ย เราเลือกจากปกก่อนเลยใช่ไหมคะ ว่าปกเนี่ยมันอุ๊ยปกสวย ปกน่ารัก อุ๊ยปกน่าดึงดูดเนี่ย ถ้าเกิดว่าปกดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งเลยค่ะ คือถ้าเกิดว่าปกเรามันน่าสนใจอ่ะ คนก็จะอยากดูคลิปของเรามากขึ้น คือแบบสมมติเนื้อหาคลิปเนี่ยมันไม่ได้ดีหรอก แต่ว่าปกคลิปมันดี อย่างน้อยคนก็จะคลิกมาเป็นยอดวิวหนึ่งวิว อาจจะไม่ดูจนจบแต่อย่างน้อยก็เนี่ยเราก็ได้ละหนึ่งวิว แนะนำว่าให้ทำเป็นปกคลิปที่แบบตัวหนังสือมันมองเห็นชัด แบบเห็นจากไกลๆ รูป YouTube มันเล็กใช่ไหมล่ะ ก็แบบมองจากไกลๆก็รู้แล้วว่านี่คือคลิปอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเลือกใช้โทนสีที่แบบมันตัดกัน โทนสีสดใสอะไรแบบนี้ก็ได้ที่มันดึงดูดสายตา แล้วก็แนะนำว่าให้เป็นฟอนต์ที่มันอ่านง่ายๆนะคะ แบบสมมุติว่าแบบเป็นฟอนต์ตัวเขียนมาเลยเนี่ยมันมันอ่านยาก อืม จะใช้เป็นโปรแกรมอะไรเลยก็ได้นะคะ ตามที่เราถนัด อาจจะเป็นโปรแกรมวาดรูป โปรแกรมทำกราฟิก หรือว่าถ้าเป็นวัยเรียนเนี่ยอาจจะเป็นโปรแกรมทำสไลด์ present อะไรอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ มันไม่ได้มีอะไรจำกัดไว้เลยว่าต้องเป็นโปรแกรมนี้โปรแกรมนี้เท่านั้น เอาที่เราถนัดแล้วแบบ มั่นใจว่าเราทำออกมามันสวยก็พอค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ทำคลิปก็ต้องอัปโหลดคลิปเนาะ ไม่งั้นไม่มีใครเห็น ก็ให้เรามาที่หน้า YouTube ตัวเองได้เลยค่ะ แล้วก็กดอัปโหลดคลิป แล้วก็ให้เราตั้งชื่อคลิปค่ะ แนะนำว่าให้เป็นชื่อคลิปที่แบบมันกระชับ อ่านง่าย ไม่ใช่คำที่มันยากเกินไป แบบอ่านแบบเดียวก็รู้เลยว่าคลิปนี้มันเกี่ยวกับอะไร หรือว่าอาจจะเป็นคลิป clickbait ก็ได้นะคะ แบบนี้คนก็ชอบเหมือนกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของคำอธิบายเนี่ยอาจจะเป็นชื่อ Facebook ชื่อ Twitter อะไรพวกนี้ แล้วก็ให้เราแบบอัปโหลดหน้าปกด้วยค่ะ แล้วก็ไปที่ระดับการแชร์ ให้เลือกเป็นสาธารณะ อาจจะกดอัปโหลดไปเลยก็ได้ หรือว่าจะตั้งเป็นเวลาอัปโหลดก็ได้ค่ะ อย่างอันนี้จะอัพวันที่ หก เมษายนเวลา สิบโมง เขาก็อัพอย่างนี้เลย แล้วก็ให้เรากดตรงตั้งเวลาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พร้อมจะเป็นยูทูบเบอร์กันหรือยัง ก็ใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาตอบได้อะเขาจะมาตอบให้ทันทีเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจของเขาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ